สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็อยู่สวนฮาชิมิเตะเหมือนเดิม นี่ก็ประมาณสี่โมงเย็นเศษๆเมืองไทยก็ประมาณสองโมง คอนนิจิวะ คอนนิจิวะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ หลังเที่ยง หลังเที่ยงก็คือสวัสดีตอนบ่าย สวัสดีสามเวลาเหมือนเหมือนภาษาอังกฤษอะ ภาษาอังกฤษก็ อาสะตอนเช้า Good morning แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นก็โอไฮโอ กนิกาก็จะมาถ่ายให้ดู ว่านี่ไงคะ เห็นใกล้ๆไหม เห็นยัง คนละพันนะ มันมีหลายพันไง บางพันที่ว่าเราจะเก็บก่อนตามฤดูกาลนะ พันนี้เก็บประมาณเดือน ปลายเดือนแปด เดือนสิงหา พันนี้ชื่อ ชินาโนริปุ แอปเปิลก็จะเป็นลูกสีแดงเหมือนเหมือนกันแหละ แต่รูปร่างลักษณะจะแตกต่างกันเห็นไหมคะ นี่แหละที่กานิกาเอาไว้ ลูกหนึ่งมั่งสองลูกมั่งบอก แต่ว่าต้นเนี้ยเขาเป็นยังเป็นเด็กปลูกได้สี่ปี เขาให้ลูกมาก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเก็บจริงๆมันมีไม่กี่สิบลูกหรอก เดี๋ยวมันก็โดนหนอนมดแมลงนกพวกเพี้ยพวกอะไรกามาจิกกินอย่างที่กันบอกอะ ที่ทำมาก็เจอเยอะหนอนมันมากัดกินตัดทิ้ง แต่ว่า ยังไม่ถ่ายให้ดูก็เพราะว่า เออ มันลูกมันยังเล็กอยู่ไง เพราะดูไปดูมาก็เออ มีแต่ลูกเล็กๆอะไรเงี้ย ใหญ่ไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ย อีกสองเดือนพันเนี้ยเก็บได้ สามเดือน สามเดือนสิเนาะ เดือนสิงหา เดือนสิงหาก่อนสิ้นเดือนอะ เห็นไหมดูท้องฟ้าไปด้วย แถวนี้ปลูกก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็อยู่บนคาน เดี๋ยวเวลานั้นเขาก็ห้อยลงมาอย่างนี้ แต่เขาไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดคานมาก เดี๋ยวเขาก็ห้อยลงมาเออ เราเราก็ต้องดูเขาด้วย เนี่ยกานิกาก็ทำในรูปลักษณะแบบนี้เหลือสองลูกมั่งลูกหนึ่งมั่ง เขาเพราะว่าเขาเขาเป็นโคโดโมะแล้วไงคะ โคโดโมะแปลว่าเด็ก อันนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วเนาะ เออคำศัพท์นี้ เขาไม่จำเป็นต้องเอาไว้เป็นช่ออย่างที่ท่านประธานเขาบอก เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าไว้อย่างนั้นน่ะ ตอนเราไล่ตัดมันก็โอเคสนุกดีมันง่าย แต่ว่ามันไปแย่งอาหารการการเจริญเติบโตของมันก็จะช้าลง ลูกมันก็จะไม่ใหญ่ตามได้ขนาดที่เราต้องการ ก็เหลือเขาไว้แค่นี้ และและและถ้าเกิดว่าถ้าเราจะเอาไว้ลูกไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L มี สอง L สาม L เราก็เอาไว้ถี่ๆไงเอาหมายความว่าเราเอาไว้ถี่ๆติดกันห่างๆกันประมาณแค่สิบเซนอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเราจะเอาไว้ให้มันเป็นลูกตามไซส์ที่เราต้องการเราก็ไว้ห่างยี่สิบเซน เออมันอยู่ที่เราไว้ระยะด้วย แต่ที่ว่าที่ตัดให้มันเหลืออย่างนี้คือเขาไม่ต้องไปแย่งอาหารการแย่งวิตามินกัน เห็นไหมเราเลี้ยงดูเขาอะเราก็ต้องเอาใจใส่เขาแล้วเราทำแล้วเราก็รักเวลาไปไหนเราก็คิดถึงเขานะเนี่ย กันก็ปลูกองุ่นไว้หกต้นตอนนี้ก็ออกดอก ออกเป็นหงอนแล้วองุ่นอะหกต้น มันเป็นงานใหญ่มากยังไม่ได้ทำร้านมาเลยต้นองุ่นอะเนี่ยแถวนี้ก็ปลูกประมาณนี้แหละ ปลูกมั่งตายมั่งอะไรมั่ง ดินมันอยู่ที่ดินด้วยเนาะ และอีกอย่างหนึ่งหรือว่าคุณชายเขาลดไอยาบ่อย ต้นมันก็เลยแบบว่าไม่ทนทานมันก็เหนื่อยเนาะบางทีมันก็เหนื่อยนะเรามาคิดงี้ไม่ใช่ว่าดินข้างล่างมันไม่ดีเนาะพี่ๆเกษตรกรหรือว่าท่านอาจารย์ที่เป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับพวกเรื่องดินเรื่องปุ๋ยอะแนะนำคอมเมนต์ให้กานิกาหน่อย แต่คุณชายอะเขาเก่งอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้ว่ามันบางทีมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมบางทีอะคนเราก็เข้าใจผิดกันได้ ถ้ากานิกาคิดว่านะพ่นยาบ่อยแล้วต้นมันก็เหนื่อยใช่ไหมเพิ่งจะมาตายเมื่อสองสามปีนี้แหละกานิกาก็ไม่ทำอะไรนั่งพักเหนื่อยเนี่ยสี่โมงเย็นแล้วกานิกาก็ทำงานจนกว่าตะวันจะรับฟ้ารับฟ้าพูดไม่ชัดใช่ไหมยังเป็นเด็กเห็นไหมเนี่ยใส่ถุงมือทำแต่กานิกาเราเรารู้เทคนิคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมกานิกาก็เนี่ยมือเหลืองใช่ปะเหลืองพวกมันมียาติดอยู่ตามใบตามอะไรยาที่พ่นฆ่าแมลงอ่ะเนี่ยแล้วก็กานิกาก็จะใช้เล็บเนี้ยใช้เล็บจิกมันออกบ้างแล้วก็ใช้กรรไกรบ้างอะไรแบบเนี้ยช่วยกันมันจะได้เร็วถ้าใช้กันถ้าใช้กรรไกรอย่างเดียวอ่ะใช่ป่ะมือขวาจับกรรไกรมือซ้ายก็ไม่ได้ทำอะไรก็ทำสองมือเลยทำสองมือถ้าอันไหนที่มันเหนียวมากเราก็ใช้กรรไกรอ่ะตัดเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดึงมันอ่ะเนี่ยเดี๋ยวขั้วตัวเนี้ยมันก็จะหลุด มันจะหลวมหลุดเวลาลมพายุมามันก็จะหักไป เห็นยางสวยไหมเนี่ย เดี๋ยวก็จะเป็นสีแดง แต่ละพันธุ์มีสีแดง สีทองที่เป็นสีเหลือง แล้วก็มีสีเขียว สีชมพู แล้วก็มีสีที่ว่าแบบอมเลือดหมู เนี่ยเดี๋ยวกานิกาอยู่สวนไอเนี่ย สวนฮาชิมิเตะ สวนครั้งแรก เนี่ยยาวไปถึงนู่นเนี่ยกานิกาก็ตอนนี้ข้างล่างทำเสร็จแล้วเหลือแต่ขึ้นข้างบน เสร็จไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำมาสามสามวันนี้อ่ะทำคนเดียวอ่ะสามร้อยกว่าต้นอ่ะ ไม่ใช่ว่าเก่งหรืออะไรมันจำใจต้องทำไง เดินเล่นเดินเล่น เนี่ย ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใส อืม กานิกาก็ทำงานก่อน เห็นภาพสวยๆก็อยากถ่ายให้ดู จริงๆอ่ะ มันมี มันมีลูกที่ว่าเอาไว้เผื่อประกันเงี้ย แล้วหนอนมันกินใช่ปะ อืม เนี่ย กานิกาก็ไว้แบบเนี้ย เนี่ย อย่างที่เห็นเนี่ย สองมั่ง สามมั่ง แต่สามจะไม่ค่อยไว้หรอก บางทีเรามองไม่เห็นทำคนเดียวอ่ะ แล้วตาเราอ่ะ เราอยู่ตรงเนี้ย เราไม่รู้ว่าถ้าเราตัดออกไป สมมุติว่าถ้าเราตัดเนี่ย สมมุติว่าถ้าถ้ากานิกานะ สมมุตินะ ส- สมมุตินะคะ สมมุติว่ากานิกาเนี่ย ตัดลูกข้างในออกไปเนี่ย ใช่ป่ะ เนี่ย ถ้าตัดอันนี้ทิ้งนะ สมมุตินะคะ แต่อันนี้ดูแล้ว เออ ตัดสมมุติถ้าตัดทิ้งนะ อู้ เราตัดไปมันดีทั้งสองลูก ถ้าเกิดเราตัดไปปุ๊บ อ้าว ข้างหน้าเนี่ยมันสวย เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยโอเค ไม่เป็นไร ใช่ป่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่า อ้าว เดี๋ยวพอเราหันมาดูรอบๆเงี้ย เอาเรามาดูข้างหลัง เอาตายแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ อ่า มดมันกิน หนอนมันชัยอย่างเงี้ย แล้วหนอนมันชัยมันเป็นรูเหมือนคนเป็น เป็นแมงอ่ะ เออ แต่บางทีมันยังไม่ทันชัยเหมือนคนเป็นฟันเป็นแมงอ่ะ เรา เราดูรู้ไง เวลาหนอนมาเกาะกินอ่ะ มันจะผละหนีเรารู้ไง มันยังกินไม่ ไม่ทันอะไรประมาณเนี้ย แล้วอย่างเงี้ย แอปเปิลอ่ะ เนี่ย อย่างนี้ก็โอเคใช้ได้ แต่ว่าหัวทิ่มอ่ะ จริงๆเขาไม่เอาหรอก เขาจะเอาที่มันตั้งงอน งอนขึ้นไปแบบนี้เห็นไหมคะ เห็นไหม ทีนี้หัวมันทิ่มมันก็เหมือน เหมือนเด็กทารกอ่ะ ที่ออกมาเกิดนะ จริงๆต้องใช้หัวออก อันนี้มันใช้ขาออก เด็กที่ใช้ขาออกมาก่อนอ่ะ นึกออกป่ะ เออ แบบนั้นแหละ เนี่ย จริงๆอ่ะ มันต้องตั้งงอนอย่างนี้ ทีนี้ว่าที่ทำไมตรงนี้มันไม่มี ไอ้ มันไม่ติดลูกไง มันก็เลยร่วงหล่นไปประมาณนี้ เออ กานิกาก็เดินทำงานแล้วก็โม้ไปด้วย เห็นไหม ชีวิตดีดี ดีจริงๆ ดีไปหมดเลย หมุนเร็วไปไหม เนี่ย เห็นไหมคะ ต้นเดียวกันอ่ะ บางทีมันก็ อืม มันอยู่ที่กิ่งก้านตรงไหนมันสมบูรณ์ มันโตเร็วโตช้าอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ยกรรณิกาก็เอาไว้ลูกไว้ลูกหนึ่ง ประมาณเนี้ย ถ้าเรากลัวพลาด สมมติว่าถ้าเรากลัวพลาดเนี่ย เออ อย่างเงี้ย เราก็เอาไว้สอง เดี๋ยวค่อยมันต้องมาตัดอีกรอบหนึ่งอยู่ดี พอทำอะไรเสร็จอ่ะ ก็ต้องมาตัดอีกรอบ ทิ้งอีกรอบหนึ่ง ตอนมันเป็นไอ้นี่แล้วเป็นวาใกล้อ่ะ เราก็ต้องมาตัดทิ้งอีกรอบหนึ่ง เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกรรณิกานะ ให้มาชมความสวยความงามของแอปเปิลก่อนเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ย baby baby โคโนโม เห็นไหมคะ อืม เดี๋ยวกรรณิกาก็จะไล่ขึ้นไปเนี่ย เห็นไหม สวยไหม อย่าเพิ่งเบื่อนะ อย่าเพิ่งเบื่อกรรณิกานะ วันนี้ท้องฟ้าไม่แจ่มใสเลย ท้องฟ้าไม่สบายเหมือนกรรณิกาเลย โอเคนะคะ กรรณิกาก็มาโม้แค่นี้แหละ